สวัสดีเจ้า ช่วงนี้หน้าฝนเนาะเมนูยอดฮิตของเฮาก็มีหน่อไม้ดองนะเจ้า อันนี้เป็นอีฮวกนะเจ้าอีฮวกกบแต่เจ้าไปการมาเนาะ อันนี้เป็นฟรีซแข็งเนาะมานะเจ้า เดี๋ยวเฮาค่อยไปละลายนะเจ้า วันนี้แม่จะแกงหน่อส้มใส่หน่อไม้ดองนะเจ้า อันนี้เป็นหน่อใหม่นะเจ้าอันนี้
แกงหน่อไม้ดองเนาะ วัตถุดิบเขาก็จะมีหน่อไม้ดองนะเจ้า
แม่ซับและดองเองได้ประมาณสามสี่คืนแล้วเจ้า
เป็นหน่อส้มใหม่นะเจ้า
ส้มได้ที่แล้วเจ้า
อ่าอันนี้อีฮวกหรือ
เดี๋ยวเราไปดูแม่
ลูกอ๊อดนะเจ้า เป็นฮวกกบใส่ขี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า
ทำกับข้าวเนาะว่าจะมีเครื่องแกงอย่างพ่องนะเจ้า
อันนี้ละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วเจ้า อ่า ขมิ้น หอมขาวนะเจ้า หรือกระเทียม พริกสดนะเจ้า แกงหน่อส้มนี่ใช้พริกสดนะเจ้า มาดูแม่เตรียมเครื่องแกงนะเจ้า อันนี้เป็นขมิ้นเนาะ ซอยขมิ้นลงไปนิดหน่อยนะเจ้า ใส่นักมันจะเผ็ด แล้วก็กลิ่นของขมิ้นจะกลบเครื่องแกงอย่างอื่นนะเจ้า ใส่พอนิดหน่อยเนาะ ตามด้วยหอมขาวหรือกระเทียมนะเจ้า พริกสดเนาะ แกงไอ้หน่อส้มนี่ใช้พริกดิบนะเจ้า โขลกให้ละเอียดเนาะ ละเอียดดีแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยกะปินะเจ้า อันนี้เป็นกะปิหอมเนาะ ผงชูรส ตามด้วยผงนัวหนึ่งช้อนพูนๆนะเจ้า ปลาร้า อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า พริกแกงหน่อไม้ส้มเนาะ อันนี้มาตั้งหม้อแล้ว พอน้ำร้อนสักกำเดี๋ยวเราก็เทพริกลงไปนะเจ้า พริกที่เราตำตะกี้เนาะ น้ำเดือดแล้วก็ก็ใส่หน่อส้มลงไปนะเจ้า แกงเมินน้อยนะเจ้า หน่อส้มเนาะ หรือหน่อไม้ดองเนาะ แกงเมินๆ แกงบ่เมินมันหืนนะเจ้า อันนี้ก็แกงได้พอได้ที่ละเมินขนาดละเจ้า น้ำแกงเหลืองอ่อยต่อยเลยเนาะ อ้าวมาชิมรสชิมชาติดูนะเจ้า จางอะย่างก็ใส่ไปเนาะ จางเกลือใส่เกลือนะเจ้า จางผงนัวก็ใส่ผงนัวเนาะ ถ้าบ่จางอะย่างก็บ่ต้องใส่นะเจ้า อันนี้หน่อไม้ส้มใกล้สุกแล้วเจ้า ก็ใส่อีฮวกลงไปนะเจ้า ฮวกนี่ต้องใส่ทีหลังเนาะ ใส่พร้อมหน่อส้มไปไอ้ฮวกจะเละนะเจ้า ฮวกเป็นตัวน้อยเนาะ หน่อส้มสุกยาก ฮวกสุกง่ายนะเจ้า อันนี้ก็คนๆแล้วก็ตั้งไว้สักกำรอฮวกสุกเนาะ แล้วค่อยมาจ่าวแหมกำนึ่งนะเจ้า สองขั้นตอนนะเจ้า อันนี้ก็แกงสุกแล้ว ตักใส่ถ้วยใส่กะละมัง อ่า พักไว้ก่อนนะเจ้า ตักออกจากหม้อแกงหมดเลยนะเจ้า กำเดียวเราก็จะตำกระเทียมไว้เจียวหอมนะเจ้า อันนี้ก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะเจ้า แล้วเอากระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า เอาน้ำมันฮ้อนแล้วใส่หอมเตียมลงไปนะเจ้า พอหอมน้ำมันเจียวหอมหอมได้ที่แล้วนะเจ้า มาถึงขั้นตอนจาวเลยนะเจ้า ส้ม ควันออกกุนๆนะเจ้า หอมฟุ้งเลยนะเจ้า มันนักล้ำเนาะ ตักใส่ก่อนแล้ว แล้วเราก็ยกหม้อใส่นะเจ้า เทลงไปหมดเลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า แกงหน่อไม้ดองใส่อีฮวกเนาะ แกงแบบง่ายๆเมืองเมืองเฮานะเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับอันตัวเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะเจ้า อันนี้ก็ลาไปด้วย แกงหน่อไม้ดองใส่อีฮวกฮ้อนๆนะเจ้า พร้อมเสิร์ฟ อันนี้แม่ แม่จัดชานนะเจ้า จะกินกับไอ้พริกหนุ่มนะเจ้า เปิ้งเปิงแกงหน่อไม้ส้มใส่พริกหนุ่มนะ เอ้ย กับพริกหนุ่มนะเจ้า
อ้าว กับพริกหนุ่มเฮีย.